อ่ะต่อเลยนะครับ การหัวข้อต่อไปนะครับ การเขียนภาพตัดในแบบแยกชิ้นในการเขียนแบบชิ้นส่วน เครื่องจักรกลภาพฉายเป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับงานเขียนแบบ ซึ่งจะทำให้ฝ่ายผลิตสามารถผลิตชิ้นงานถูกต้องตามแบบงาน การเขียนภาพตัดในภาพแยกชิ้นจึงเป็นสิ่งสำคัญจำเป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากในการเขียนแบบงานส่วนที่ถูกบังจะแสดงด้วยเส้นประและเมื่อมีส่วนที่ถูกบังหลายๆส่วน จะทำให้การอ่านแบบงานเกิดความสับสนเนื่องจากเส้นประครับ จะทับซ้อนกันหลายๆเส้น เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาดังกล่าว ให้ผู้เขียนแบบต้องทำการแสดงตัด Section View นะครับในการเขียนภาพฉายโดยจะแสดงเฉพาะผิวภายในที่ถูกเส้นแสดงแนวการตัดผ่านเท่านั้น ซึ่งส่วนที่ถูกตัดนี้ก็จะแสดงด้วยเส้นลายตัดมุม 45 องศานะครับและใช้เส้นเต็มบางในการเขียนเส้นลายตัด <coughs> ดังรูปร่างของเส้นลายตัดนี้นะครับดูนะครับเห็นไหมครับเหล็กลายเหล็กหล่อวัสดุทั่วไปนะครับเหล็กกล้าวัสดุเหล็กกล้าเราต้องทำอย่างนี้นะครับ ทองเหลืองและโลหะผสมทองแดงนะครับ โลหะสีขาวจะเป็นอย่างนี้นะครับ แสดงลายตัดเข้าไปเลยนะครับ ก็ตามสัญลักษณ์ลายตัดนะครับ สัญลักษณ์ลายตัดชิ้นส่วนสำหรับวัสดุชนิดต่างๆนะครับ แสดงให้ถูกนะครับ ถ้าเป็นไม้ก็ต้องเป็นตัวนี้ครับกดสายไฟถ่านหิน ยางพลาสติกและฉนวนไฟฟ้า ให้มันถูกนะครับฉนวนป้องกันเสียง แสดงลายตัดนะครับ สัญลักษณ์ <coughs> ต่อนะครับ หลักเกณฑ์การเขียนแบบภาพตัด เส้นแสดงแนวการตัดให้เขียนด้วยเส้นศูนย์กลางใหญ่ หลักเกณฑ์การเขียนแบบเส้นแสดงแนวการตัดนะครับ ให้เขียนด้วยเส้นศูนย์กลางใหญ่มีขนาด 0.5 นะครับ ที่ปลายเส้นจะมีลูกศรชี้ทิศทางการมองภาพและมีตัวอักษรกำกับไว้เพื่อเป็นการแสดงว่าภาพใช้ที่ตัดมาแล้วเป็นแนวตัดใดนะครับเนี่ยคือตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม นี้ครูไม่ห่วงนะครับ เพราะว่าครูย้ำตลอด เส้นแสดงแนวการตัดนะครับ ครูย้ำตลอด นะครับ ย้ำตลอด ไม่ห่วงนะครับ ไม่ห่วงนี้ นะครับ <coughs> การเขียน เส้นลายตัดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครูก็ไม่ห่วง นะครับ ที่มันเป็นเฉียงๆอย่างนี้นะครับ เอียงทำมุม 45 องศานะครับ กับเส้นรอบรูป ตัวนี้ก็ เน้นย้ำ นะครับ นี่คือสำคัญนะครับครูเน้นย้ำตลอดแล้วนะ ตรงนี้ผ่านเลยนะครับ เน้นย้ำตลอด มั่นใจว่าทุกคนทำได้ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้นะครับ มาดูตัวนี้บ้าง การเขียนภาพตัดที่จะ <coughs> ภาพตัดจะไม่นิยม นะครับ จะไม่นิยม ต้องย้ำนะครับ จะไม่นิยม เขียนส่วนที่ถูกบังด้วยเส้นประนะครับ จะแสดงผิวงานในส่วนที่ถูกตัดเท่านั้น และให้ภาพ ให้เขียน section นะครับ ให้เขียน section ตามด้วยตัวอักษร ตัวอักษรเพื่อทราบว่าภาพตัดที่ได้มาจากเส้นแนวการตัดใดนะครับ เนื่องจากแบบงาน บางแบบมีความซับซ้อนมาก จึงจำเป็นต้องตัดหลายแนว ถ้าไม่กำกับตัวอักษรไว้ จะทำให้ ยากต่อการอ่านตัวอักษรที่กำกับไว้นั้นนะครับ ตัวนี้ ก็คือมันจะตัดจากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ เหมือนกับตัวนี้ครับ นะครับ เห็นไหมครับจำเป็นจะต้องเป็น A A เพราะว่าอาจจะมาจาก ภาพตัดชิ้นที่1ครับ ชิ้นที่2ก็อาจจะเป็น B ก็ได้นะครับ <coughs> จาก B ไป B อย่างนี้นะครับ ว่ากันต่อครับ แล้ว เมื่อใช้แล้วจะมาใช้ซ้ำอีกไม่ได้นะครับ เหมือนที่เขียนเมื่อกี้นะครับ section AA เราจะมาเขียน section AA อีกไม่ได้นะครับสำหรับถัดไปเช่น เมื่อใช้ section AA แล้วต่อไปจะมาใช้ AA อีกไม่ได้ต้องใช้ตัวอักษรลำดับถัดไปนะครับ BB นะครับ หรือว่าจะเป็น AB ก็ได้ นะครับ AA มาถึงการเขียนภาพตัดเกลียว ใน นะครับให้เขียนเกลียวในนะครับให้เขียนเส้นยอดเกลียวด้วยเส้นเต็มหนา ส่วนโคลนเกลียวให้เขียนด้วยเส้นเต็มบาง เต็มหนา เต็มหนา โคนเกลียวให้เขียนเส้นเต็มบางคือตัวนี้นะครับ โคนเกลียวคือตัวนี้ แล้วก็เส้นเต็มบางนะครับ เนี่ยเส้นเต็มหนานะครับยอดเกลียว ยอดเกลียวเห็นไหมครับนี่ยอดเกลียวนี่คือโคลนเกลียวนะครับ โคลนเกลียว เวลาหรือยัง ครับ นี่คือโคลนเกลียวครับ นี่คือยอดเกลียว ทำไมถึงเป็นยอดเกลียวฝั่งนี้เพราะว่าเป็นเกลียวในนะครับเป็นเกลียวในตัวนี้คือ ยอดเกลียวจะอยู่ฝั่งนี้โคลนเกลียวจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งสีเขียวคือโคลนเกลียวฝั่งสีแดงคือยอดเกลียวนะครับเพราะมันเป็นเกลียวใน นะครับแต่ถ้าเป็นเกลียวนอกมันจำเป็นจะต้องเป็นตัวนี้นะครับ เข้าใจนะครับและเส้นลายตัดให้เขียนด้วยเส้นยอดเกลียวในส่วนของภาพที่เห็นเป็นวงกลมให้เขียนส่วนโค้ง ให้เขียนเส้นโคนเกลียวด้วยส่วนโค้ง3/4 3/4ก็คือ นับไปแล้ว1 1 2 3เส้นที่4ไม่ถึงนะครับ เห็นไหมนิดนึง ครับ โอเคไหมครับ โอเคนะ ภาพตัดพวกนี้เรียนมาแล้ว เรียนมาทั้งหมดแล้วนะครับพวกนี้ เราเรียนมาทั้งหมดแล้ว ตัดครึ่งตัดอะไรเรียนมาแล้วนะครับ <coughs> เหลือเวลานิดนึงนะครับ ในการเขียนแบบนะครับ ในการเขียนแบบ แยกชิ้น ดีเทลต่างๆนะครับพวกสัญลักษณ์ผิวนะครับเนี่ย สัญลักษณ์ผิว สัญลักษณ์ผิวนะครับ สัญลักษณ์ผิว ตัวไหนอีก นี่เห็นไหมครับสัญลักษณ์ผิว แล้วสัญลักษณ์ต่างๆพวกนี้นะครับเดี๋ยวในเรียนใน ภาพต่อๆไปนะครับ เมื่อกี้ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียน แค่สัญลักษณ์เชื่อมนะครับไอตัวนี้ยังมีนะครับยังมีสัญลักษณ์ต่างๆ ที่มันแสดงออกมา ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเรียนใน สัปดาห์ถัดไปในคาบถัดไปนะครับ ไหมครับสัญลักษณ์เยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้มันคืออะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ในชั่วโมงนี้ ก็ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ